สวัสดีครับทุกคนครับ ถนนหนทางที่เราใช้สัญจรกันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้นะครับ ช่วงเวลากลางวันนั้น อาจจะดูเหมือนว่าเป็นเพียงถนนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าในยามค่ำคืนแล้วกลับมีถนนบางเส้น ที่มีเรื่องราวของความหลอนซ่อนอยู่ และในวันนี้ผมได้คัดมา8เส้นทางที่ว่ากันว่าเป็นถนนที่หลอนที่สุด และเฮี้ยนที่สุดของไทย จะมีที่ไหนกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ มาที่อันดับแรกกันเลยครับ โค้งร้อยศพ หน้าศาลอาญารัชดา ถนนรัชดา ตรงบริเวณโค้งหน้าศาลอาญารัชดาแห่งนี้นะครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง และฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วนครับ จนได้ฉายาว่าโค้งร้อยศพ ส่วนใหญ่ผู้คนจะเสียชีวิตอยู่บนเกาะกลางถนน โดยรถแทบทุกคันจะชนเข้ากับต้นโพที่อยู่ตรงทางโค้งนี้ ในซากรถที่พังยับเยินนั้น ล้วนแต่เป็นคันที่มีผู้เสียชีวิตในรถทั้งนั้น ส่วนผู้คนที่รอดชีวิตมาได้ ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันว่า มักจะเห็นคนกำลังเดินตัดหน้ารถไปทำให้ต้องเบรกกระทันหันจนรถเสียหลักนั่นเอง และยังมีเรื่องเล่าว่า มีหญิงสาวได้โบกรถเพื่อให้มาส่งตรงหน้าศาลอาญารัชดา ครั้นลงจากรถแล้ว เธอคนนั้นเดินมุ่งตรงไปที่เกาะกลางถนนตรงบริเวณต้นโพ แล้วเธอก็หายลับไปเลย ยิ่งทำให้เรื่องราวความหลอนถูกเล่าไปแบบปากต่อปากถึงความเฮี้ยนและความอาถรรพ์ของโค้งร้อยศพแห่งนี้ ขึ้นมาทางภาคเหนือ อันดับที่2โค้งผีเฮี้ยน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ซึ่งบริเวณโค้งแห่งนี้ เป็นทางโค้งช่วงลงเขาพอดี มีเรื่องเล่าความหลอนจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ ว่าบริเวณแห่งนี้ มีคนมาประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตอยู่บ่อยๆ และมีผู้คนที่สัญจรไปมาในช่วงเวลากลางคืน มักจะพบเจอหญิงสาวคอยโบกรถอยู่ข้างทาง และมีเรื่องเล่าจากผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เพื่อนร่วมงานของพี่สาวเธอ ได้ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังจากเลิกงาน เธอนั้นได้ประสบอุบัติเหตุตรงบริเวณโค้งแห่งนี้ จากนั้นครับ เธอจึงได้โทรเรียกพี่สาวของตนเองให้มาช่วยเหลือ เพราะตัวเธอนั้นลุกไปไหนไม่ได้ แต่แปลกตรงที่เมื่อเธอกับพี่สาวมาถึงที่เกิดเหตุ ขับรถวนหารอบแรกก็ยังไม่เจอ เจอแค่เพียงเศษผ้ากองหนึ่งเท่านั้น พอรอบสองกลับเห็นแค่หมวกกันน็อก พอวนกลับมารอบที่3ถึงเจอตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งนัก ตัวเธอคิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ของผีบังตา เพื่อไม่ต้องการให้ผู้คนมาพบเจอ และต้องการเอาชีวิตผู้ประสบเหตุ แถมยังหลังจากพาผู้ประสบเหตุไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว พอตัวเธอกลับมาถึงบ้าน หมาของเธอ ก็ยืนเห่า และหอนแบบโหยหวนจ้องมองไปทางประตูรั้วหน้าบ้าน เธอรู้สึกว่าวิญญาณของภูตผีคงจะตามมาด้วยความโกรธแค้นที่เธอและพี่สาวไปช่วยผู้หญิงคนนั้นออกมาจากที่เกิดเหตุ อันดับที่ 3 ครับ โค้งเหมืองผ่า อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หรือเรียกอีกชื่อว่าโค้งปากท่อ อยู่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านแก้วสา ถนนโชตนา ตำบลริมเหนือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จากคำบอกเล่า ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น หรือผู้คนที่ขับรถผ่านมาบนถนนเส้นนี้ ในเวลากลางคืน มักจะพบเห็นผู้คน ยืนเรียงรายริมถนนเป็นจำนวนมาก บางก็อยู่ในอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ บางก็ยืนหรือนั่ง บ้างก็กวักมือเรียกรถ ของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา จนเป็นที่กล่าวขานถึงความเฮี้ยนของถนนเส้นนี้ เนื่องจาก โค้งเหมืองผาแห่งนี้ เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทั้งบาดเจ็บและมีผู้คนล้มตายอยู่บ่อยครั้ง จนได้รับฉายาว่าเป็นโค้งร้อยศพ อันดับที่ 4 ครับ ยังคงอยู่ที่ภาคเหนือ กับถนนที่มีเรื่องเล่าและตำนานมากมาย อุ้มผางแม่สอด ด้วยเส้นทางที่คดเคี้ยว และลัดเลาะไปตามไหล่เขา บวกกับช่วงเวลากลางคืน ที่มีแสงไฟแค่สลัวสลัวตามรายทาง กับคำบอกเล่าที่ว่า ห้ามจอด ห้ามทัก และห้ามรับใครขึ้นรถเป็นอันขาด มีเรื่องราวของคุณอาร์ม ที่ได้โทรไปเล่าประสบการณ์ในรายการ The Ghost Radio กับประสบการณ์น่าสยองขวัญ ขณะที่เขาขับรถไป ได้พบเจอ กับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ในครั้งแรกนั้น คุณอามมองเห็นแต่ไม่ได้สนใจ จึงขับรถผ่านไป แล้วพอถึงโค้ง เขาก็เจอกับผู้ชายคนเดิม ที่ยืนโบกรถด้วยความเร็วของรถที่ทำความเร็วได้ไม่มาก เขาได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นตะโกนมาว่า ให้จอดเขาขอติดรถไปด้วย แต่คุณอามนึกถึงคำที่คนบอกว่า ห้ามจอด ห้ามทัก และห้ามรับใครขึ้นรถเป็นอันขาด คุณอามจึงทำทีไม่สนใจ แล้วขับรถผ่านผู้ชายคนนั้นไป พอขับไปได้อีกสักระยะหนึ่ง คุณอามก็เจอกับผู้ชายคนเดิม ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง เมื่อรถคุณอามขับเข้าไปใกล้ๆตรงโค้ง ผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นว่า กูรู้นะว่ามึงได้ยิน อันดับที่ 5 ครับ อีกเส้นทางสายเหนือ ที่มีความหลอนเป็นอย่างมาก เป็นเส้นทางที่ตัดผ่านภูเขา หากใครขึ้นเหนือบ่อยๆ จะต้องรู้จักทางเส้นนี้ เถิน ลี้ ทุกคนจะรู้ดีว่า เส้นนี้น่ากลัวแค่ไหน มีประสบการณ์จากผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เขานั้นจะกลับไปเยี่ยมแม่ ที่อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเขามาถึงถนนเส้นนี้ เป็นเส้นทางที่มีโค้งเยอะมาก และไม่มีไฟฟ้า เมื่อเขากลับมาถึงทางตรงยาว ที่สองข้างทางมีแต่ป่ามืดสนิท มีเพียงแค่แสงไฟหน้ารถสาดส่องออกไปข้างหน้าเท่านั้น ขณะที่เขาขับรถอยู่นั้น แฟนของเขาที่นั่งมาด้วยกัน ก็ตะโกนขึ้นว่า ระวังคนแก่ข้ามถนนข้างหน้า เขาจึงตกใจจึงสาดไฟสูงขึ้นทันที แต่ไม่เห็นมีคนแก่แต่อย่างใด เขาคิดในใจว่าคนแก่ที่ไหนจะมาเดินกลางป่าตอนตี 3กว่าๆแบบนี้ เพราะแถวนี้ไม่มีบ้านคนอยู่เลย พอขับมาสักพักหนึ่ง แฟนของเขาก็ได้ร้องตะโกนขึ้นอีกว่า ให้จอดรถไม่เห็นหรือคะ มีคนแก่ยืนโบกรถอยู่ พอชะลอรถแล้วหันมองกลับไป ก็ไม่ปรากฏว่ามีคนแก่มาโบกรถแต่อย่างใด เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ จึงรีบเหยียบคันเร่งให้พ้นจากตรงนั้นทันที พอขับมาถึงช่วงถนนที่มีความโค้งคดเคี้ยวและมืดสนิท ขณะเข้าโค้ง เขาก็ได้เจอผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างทางใส่ชุดกะเหรี่ยงสีชมพู แล้วเธอก็วิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด เขารีบเหยียบเบรกก่อนที่จะหักพวงมาลัยเบี่ยงหลบจนกันชนรถด้านหน้า ไปขูดกับเนินดิน เขาหันกลับมามองอีกที เธอคนนั้นก็หายไป เขาคิดว่าคงจะเป็นชาวเขาที่อาศัยอยู่แถวนั้น แต่พอขับต่อมาอีกสักระยะหนึ่ง จู่ๆผู้หญิงกะเหรี่ยงคนเดิมก็กระโดดมายืนขวางหน้ารถ เขาเหยียบเบรกด้วยความตกใจ แฟนของเขากรีดร้องลั่น รถจอดห่างจากผู้หญิงคนนั้นไม่ถึงเมตร แสงไฟหน้ารถสว่างพอที่จะมองเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ที่อยู่ในสภาพที่แห้งเหมือนซากศพ ดวงตาลึกโบ ปากบนและปากล่างหายไป เห็นแค่เพียงฟันสีขาวเรียงกันอยู่ เขาช็อกเป็นอย่างมาก แฟนของเขาบอกให้รีบขับรถออกไปจากตรงบริเวณนั้นทันที มาต่อกันที่อันดับที่ 6 ครับ เป็นเส้นทางที่มีสะพานเชื่อมจากภาคอีสานไปสู่ภาคเหนือ นั่นก็คือสะพานห้วยตอง หรือสะพานพ่อขุนผาเมือง ถนนเส้นนี้ถูกขนานนามว่า สะพานตายโหง ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่ต่อหม้อสูงสุดของประเทศไทย สูงถึง 50 เมตร ว่ากันว่าในอดีตนั้นเคยมีคนที่ถูกฆาตกรรม แล้วนำศพมาโยนทิ้งตรงจุดดังกล่าวอยู่บ่อยๆ บางคดี กว่าเจ้าหน้าที่จะมาพบศพ ร่างก็เหลือแต่โครงกระดูกแล้ว มิหนำซ้ำสะพานแห่งนี้ยังเป็นอีกจุดที่มักมีผู้คนมาฆ่าตัวตายอยู่บ่อยครั้ง ทั้งคู่รักที่ได้ตัดสินใจมาฆ่าตัวตายด้วยการดิ่งลงจากสะพานพร้อมกันก็มี อีกทั้งสะพานแห่งนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องการเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ โดยสาเหตุเพราะเป็นสะพานที่โค้ง แล้วรถที่วิ่งมามักจะใช้ความเร็ว พอพลาดก็ตกลงไปในเหว ซึ่งแต่ละครั้งนั้นน้อยคนที่จะรอดชีวิตมาได้ อุบัติเหตุครั้งใหญ่สุดที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อปี 2556 เมื่อรถทัวร์โดยสารประจำทาง ได้พลิกคว่ำตกสะพาน ส่งผลให้ผู้โดยสารเสียชีวิตเกือบทั้งหมด 29 ราย ซึ่งมีเรื่องเล่าชวนหลอน จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุได้ประมาณ1 ชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนจำนวนมาก ราว 10-20 คน เดินอยู่บนสะพาน แล้วผ่านเข้ามาตามหมู่บ้าน ซึ่งสังเกตได้จากเสียงหมาที่พากันเห่าหอนอย่างโหยหวนตรงบริเวณรอบๆ ชาวบ้านต่างชะโงกหน้าไปดูที่มาของเสียง ด้วยความสงสัย แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า โดยชาวบ้านเชื่อว่าเสียงนั้นคือเสียงของวิญญาณกลุ่มที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุไป และยังมีเรื่องราวความหลอนอีกมากมายของสะพานห้วยตอง ที่มีผู้คนได้จอดรถเพื่อจะถ่ายรูปบริเวณจุดชมวิว แต่บังเอิญถ่ายติดใครคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงต่อหม้อสะพาน ลงมาต่อทางภาคใต้กันบ้างครับ อันดับที่ 7 โค้งอันตราย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บริเวณโค้งแห่งนี้ เป็นอีกจุดหนึ่งที่อันตราย เชื่อมต่ออำเภอบางสะพานกับอำเภอบางสะพานน้อย มีความน่ากลัวตรงที่เป็นโค้งที่วิ่งตรงจากทางยาว ยิ่งในเวลาค่ำคืนแล้ว ค่อนข้างจะมืดมาก คนที่ใช้รถใช้ถนน หากขับมาด้วยความเร็ว พอรู้สึกตัวอีกที รถก็พุ่งมาถึงช่วงโค้งแล้วทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแทบทุกวัน จนขึ้นชื่อในเรื่องความเฮี้ยนของถนนเส้นนี้ เนื่องจากในยามค่ำคืนนั้น ชาวบ้านหรือคนที่ขับรถผ่าน มักจะเห็นดวงวิญญาณยืนอยู่ข้างถนนบ่อยๆ หรือจะเห็นภาพหลอนจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำ จนกลายเป็นอาถรรพ์ที่ล่ำลือถึงตัวตายตัวแทน จนทำให้บริเวณโค้งแห่งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นโค้งร้อยศพ และอันดับสุดท้าย อันดับที่ 8 ถนนที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนของภาคใต้ ถนนเส้นเขาศก เส้นทางนี้ต้องบอกว่ามีความหลอนจริงๆครับ ด้วยทางโค้งและบรรยากาศในยามค่ำคืน ที่สองข้างทางนั้นมืดสนิท มีเรื่องเล่าว่า สมัยก่อน เมื่อมีการฆาตกรรม มักจะเอาศพไปโยนทิ้งไว้ป่าบริเวณนั้นอยู่บ่อยๆ จนคนเฒ่าคนแก่ ขนานนามว่า เขาศกนั่นเอง และมีผู้คนได้พบเห็นวิญญาณ ตามถนนเส้นนี้อยู่บ่อยๆ ทั้งมาในลักษณะที่ได้กลิ่นเหม็นไหม้ กลิ่นเน่าเหม็นของซากศพ บางก็เจอเงาคนที่ยืนอยู่ข้างทาง บางก็เจอวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์ ขับแซงแล้วก็หายไป แล้วพอมาเจออีกที ก็เห็นเพียงรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่บนถนน แต่ไม่มีคนขับ อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าอีกมากมาย จากผู้คนที่ขับรถบรรทุกหรือรถส่งของ ที่ต้องวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ บางคนจอดนอนข้างถนน ขณะที่หลับอยู่ ก็รู้สึกว่ามีคนขึ้นไปขย่มอยู่บนหลังคารถ บางก็เจอ หญิงสาวมายืนโบกรถอยู่ข้างทาง ท่ามกลางความมืด บางก็เจอ หญิงสาววิ่งตามรถ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีเพื่อนๆคนไหน ที่ขับผ่านถนนเส้นทางเหล่านี้อยู่บ่อยๆ มีประสบการณ์น่าสยองขวัญและขนหัวลุก อย่าลืมนำมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ และทั้งนี้ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ล้วนเกิดจากความประมาท และการขับรถเร็ว หรือแม้กระทั่งการขับรถขณะมึนเมา ก็ทำให้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นวิญญาณดวงต่อไป ก่อนจากกันวันนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆเรื่องต่อไป สวัสดีครับ